เอาละโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมZLASHERZX อ้าวแม่งตีม้าตัวเองเฉยขอโทษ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 แม่งเอ้ยเผลอตีม้าตัวเอง โอ้ my god น่าจาก EP ที่แล้วผมก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรมามากมายอ่ะ ก็แค่หาไอ้นี่ หาอะไรวะ โอ้ลดเสียงลดเสียง เสียงแม่งดังชิบเลย หาไม้หาของต่างๆ แล้วก็ได้ม้ามาครอบครองนะครับ ก่อนอื่นเลยเดินหาบ้าน พาม้าหาบ้านก่อน แม่งหลงบ้าน เอาละโอเค บ้านน่าจะอยู่นู่น มั้งนะ มั้งนะ เออ นั่น อือวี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 อ๋อเอ๊ะ โอเค ก็เดี๋ยวเอามันผูกไว้ก่อน ไหนวะ เนี่ย เชือก ผูกเชือกพวกโอเค อยู่ดีมีสุข แล้วก็นอนเลยครับ คือผมจะอัปเกรดบ้านนะ จากบ้านเสงเคงโง่ๆหลังหนึ่ง ให้กลายเป็นบ้านที่ดูดีขึ้น เออ ผมไม่ได้บอกว่าบ้านผมจะดีนะ เออ ไม่ได้บอกหรอก ผมไม่รู้ว่าแม่งจะดีหรือจะแย่นะบ้านผมนะ ผมก็ไปตัดมาแค่3 สแต็กเอง ตัดไม้อะไม่รู้แม่งพอหรือเปล่า แต่ก็ เอ้า อ๋อ เข้าใจละ โอ้โห คือแบบพอมันเป็นไม้แปรรูป โอ้โห เยอะจังวะ ทำไมมันเยอะงี้ เดี๋ยวไม้แปรรูปเอามาแทนมันก่อน โอเค ประมาณนี้ แม่งจัดของได้โคตรแย่เลย ผมมาจัดของโคตรแย่ อะไรวะ โอเค สร้างจากนี้กี่บล็อก อันนี้1 2 3 4 5 6 โอเค ดูจากทรงบ้านผมควรจะ นี่มันก็ไม่ถึงอะ โอ้โอ้เจ็บจังเลยทำไมมันไม่โหลดวะ เมื่อกี้มันเกิดอะไร เอ้า เดินเตลิดเฉย มันไม่ควรเดินเตลิดด้วยซ้ำ ต่อ โอ้โอ้ฮะ ฮะ what the f เห็นเมื่อกี้ไหม ฮะ what the f ต้นไม้แม่งโตต่อหน้า แล้วรังผึ้งแม่งเกิดมาพร้อมต้นไม้ What the f นี่คือเบื้องหลังใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมนี่ไม่ได้ไปเปิดดูใน YouTube เนี่ยเพิ่งมาเห็นเองแม่งก็ตอนนี้แหละ ไปเถอะ พระอาทิตย์ขึ้นดิน พระจันทร์แม่ง ตกฟ้าแล้วคำพูดอะไรของกูเนี่ย พูดอะไรของกูเนี่ย นี่นะครับ สร้างรูไว้สร้างเพื่ออะไรกูไม่รู้ กูไม่เข้าใจตัวเอง นี่โอเค แล้วนี่คือหน้าบ้านของผมนะครับ กลัว creeper กูขุดบ้านอยู่แม่งไม่ใช่เดินมาระเบิดอีก ไอ้ห่าระเบิดทีแม่งพังทั้งนากันแหละ แน่ๆแต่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 โอ้ monster อยู่ใกล้ มึงไฟกูเลยมามึงอยู่ด้านนอกข้างๆบ้านแน่ ไฟกูเลยมาอีก อีหายเอ้ย ซอมบี้มันไปทำอะไรม้าผมมันจะเปลี่ยนให้ม้ากูเป็นม้าซอมบี้อ่ะ เดี๋ยวเช็คโอ้ โฟโฟเชชังชงคัง个些啥啊？新星期 เฮ้ยดีนะแม่งไม่รีบวิ่งไม่งั้นกูบ้านกูเรียบร้อย เจอ creeper หน้าบ้านอีกเอ้า เข้าบ้านละมันเข้าบ้าน จริงจริงผมพูดจริงผมพูดจริงผมไม่ได้ขี้โม้ ทำไมผมรู้สึกว่าผมอนาถาจังวะไอ้ เอ้า ไปไกลกูไม่ต้องมายุ่ง ไปละกูเข้าบ้านละโอ้ยโอ้ยเดินช้ามันเดิน มันไม่ได้วิ่งมันเดิน เอ็นเดอร์เอนเดอร์เอนเดอร์ดาแมน เอนเดอร์ดาแมนดาฟักบูม กูไปละกูไปละกูไปละลาก่อนนะ ลาก่อนไอ้หนุ่ม ไอ้ควาย โอ้ โอ้ creeper ยืนอยู่นั่น creeper แม่งยืนอยู่ตรงนั้น สู้เว้ยสู้เหี้ยแล้วกูตาย แม่งไปขโมยดาบกูมาด้วย เฮ้ย creeper
It was at this moment he knew. He fucked up.
ฮะ โอ้โห โลกพังเลยเวนเอ้ย เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เอ้ย ตอนคืนโคตรเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวบ้านกูเหลือเอ้า หามึงเอ้ย ก็ต้นไม้แม่งอยู่กลางทุ่งอะเนาะ ผมก็เคยปลูกไว้กลางทุ่ง เอ้า ก็ได้ไงบ้านผม แม่งโบเลยอะ บ้านโบ แล้วแม่งขโมยของผมไปด้วยนะประเด็นนะแม่งกวนตีนชิบหายเลย เออม้าผมไม่เป็นไรแม่งก็ดีละ แม่งเอ้ย ลาพิงกุนาบาลาเวมังกา โอ้ยจะตายมึงเข้ามาให้ อะไร ตบไอ้เหี้ยนี่ กวนตีนกวนตีนกวนตีนไอ้ตีน ไอ้เตี้ยเอ้ย นี่เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอเค item item โอ้ย ไม่สามารถนอนได้เนื่องจากมี monster อยู่ใกล้กูละเกียดคำนี้จริงๆไอ้เฮ้ย ใส่ชุดเกราะที่โคตรจะเสียงเคงไปก่อน ไป แต่อย่างน้อยซอมบี้แม่งก็ซ่อมของผมได้วะ แม่งซ่อมของให้เนี่ย โอ้ยแต่มันฆ่าผมแม่งเร็ว โอเค หยิบเนื้อที่เผาไว้ขึ้นมากิน อย่างน้อยบ้านมันก็เสร็จแล้วนะ ผมก็ว่า monster แม่งเดินเข้าไปตัวเดียวแต่ monster อะแม่งเกิด monster แม่งเกิดนั่นแหละ ข้อเสียโอ้มุมบ้าน ติดคบเพลิงไว้ เอาเฮ้ยติดไปวางนะทำไม ไม่เข้าใจตัวเองเลย มานี่ ซอมโบ เหมือนได้ยินเสียง pillager ว่ะ ไม่ดิผมทำโล่ไว้สองอันนี่หว่ามันไม่ได้ซ่อมให้ไอ้เลวเว้ย มาพังกูเปล่าๆไอ้ห่า ไปแล้วกูนอน ไอ้เหี้ย ไอ้นี่เจอกู อ๋อไม่ใช่ pillager กูมาถูกที่แล้วเนี่ย ฮะ มึงล่องหนอย่างนี้มึงโดนอะไรเล่นมาเนี่ย What the fuck เพื่อนเกิดอะไรขึ้นกับมึงอ่ะโอ้ เข้าใจแล้วทำไมมึงบอกว่ามี monster อยู่ใกล้ ไอ้ห่า มามามา แม่งไม่มาอีก เฮ้ย creeper อ๋อ ใช้โล่กันไว้นี่หว่า เกือบตายละ โอ้ย ทำไมวันนี้กูต้องพูดคำหยาบเยอะวะเนี่ย อือ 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 จบจบสักที ม้า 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 มันไม่ใช่ม้าผมนี่หว่า แล้วม้าผมล่ะ เอ้า ชิวๆไปครับฟู เดี๋ยวไปดูไอ้ NPC นั้นก่อน โอ้ โย่ เพื่อน มึงอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นขี่ เอ้า อ๋อ แม่งอยู่นู่น มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ย กูลืมนอน เอาไม่ เอา เป็นกรรม เออ นั่น วางเรือ เออ เดี๋ยวขุดทางก่อน ขุดทางก่อน กูบอกว่าขุดทาง ฟังกูไหม เออ โอเค ทางเสี่ยงแห่งชีวิตนะครับ เฮีย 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 เออ นั่นไป ไป เฮ้ย เออ นั่น ไป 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 โอ้ย อี ปิดทาง ปิดทาง เออ นั่น ไปแล้ว จะพาเวรนี่เข้าบ้านนี่แหละ ไม่มีหรอก เออ เดี๋ยวครับเตียงให้มันก่อน เออครับเตียงให้ เข้าใจไหม โอ้ย เออ ดี เด็กดี โอ้ย ไหนว่าเตียงกู โอ้ขนแกะ โอเคครับเตียงแม่ง เออครับเตียงแหละครับเตียงแหละเดี๋ยวก็ได้อยู่ละ โต๊ะทำอาวุธ ผมว่าไอ้ มาไอ้โต๊ะทำอาวุธเดี๋ยว เออ กลัวมาวางไว้นี่เลย ไป เดี๋ยวครับเตียงให้นอนเนี่ยห้องเอง ยังแม่งก็อยู่ห้องเดียวกันอะไรกูเอ๋ยเหี้ยกูไม่รู้ หาสีย้อมเตียงดีกว่า ไม่มีเหรอกูไม่มีสีย้อมเตียงเหรอ ไม่มีสีย้อมเตียง โอ้ไข่ไก่ เจอกู อ่ะ เอาเป็นสีแดงสีแดง มันจะได้ไหมเนี่ย โอเคหวังว่าจะได้นะ ตู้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  เตียงแห่งความคลาสสิกนะ เตียงแดงเป็นเตียงอันแรกของ Minecraft อยู่นี่ก่อนนะ เออ มา บอกให้มันมา ทั้งที่กู เดี๋ยว โอเค อะไรของมึง เอาเนี่ยเตียงมึง มืดแล้วนอนดีกว่านอนดีกว่านอนดีกว่าเดี๋ยวชะตากรรมแม่งเป็นเหมือนตอนนั้น นอนดิเพื่อนนอนไม่ได้เรื่องไงแม่งไม่ใช่ตื่นมาแม่งดีสปอนอีก ไป เนี่ยบ้านกูยังมีเสียงเงี้ย ช่างหลอกให้กูกลัวจริงๆมา ได้เวลาแต่ง ฮะมึงจะมาห้องมาฮะอะไรของมึง ไป ไปวิ่งสร้างตัวครับ มานั่งแต่งบ้านนะครับ มานี่พอเปล่าวะ แบบทำให้มันโล่ง เอาแค่หน้าบ้าน ส่วนรอบๆขอแค่มันโล่งเฉยมันขัดตา มันเละตุ้มเป๊ะ ไปแค่หน้าบ้านแม่งเลยขี้เกียจ กูขี้เกียจ ไอ้ห่านึกว่าเสียงคีปเปอร์ โอ้โห ไม่ต้องขุดอะไรกันแล้วโอเคครับ ก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแม่งเหนื่อยกับเรื่องบ้านนี่แหละโอเคบ๊ายบาย แบะ